เท้า
อยู่บ้านไม่ใส่รองเท้า
ค่ะ
อ่าอ่ะเดินเลย อ่า นี่ยาย อาการแข็งแรงขึ้นเยอะจากเมื่อก่อนเนาะเดินไม่ได้เลยเนาะยาย เดินไม่ได้เลยตอนนี้ก็หัดเดินแล้ว นี่ เดินขามีกำลังขึ้นเยอะ จากเมื่อก่อนต้องใส่สายยาง แล้วก็เดินขยับตัวไม่ได้เลยเนาะยาย ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะ ตอนนี้พอดีขึ้นเยอะเลยเดินไม่หยุดเลยนะเนี่ย <laughs> อยู่บ้านเดินบ่อยไหม
เดินค่ะ
เดินตลอดเลย
เดินตลอดเราลุกก็เดิน
เออ อืม
กินข้าวเราก็เดิน
อืมกินข้าวแล้วก็เดิน
ข้าวเราก็เดิน
เดินตลอดเนาะ
เดินแล้วก็พัก
อืมเหนื่อยก็พัก นี่ก็ ดีขึ้นเยอะนะ จากเมื่อก่อนกินข้าวไม่ได้เนาะกลืนไม่ได้เลยเนาะยาย
ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังก็ยัง สำลักอยู่เหมือนกัน
เนอะสำลักอยู่บ้างเนาะ
ค่ะ
อืมแต่ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะกลืนอะไรก็ดีขึ้น
ค่ะ
แบบกว่าเก่า เมื่อก่อนต้องใส่สายยางตลอดเลย นี่ก็ถอดสายยางมา พอสมควรแล้ว
ถอดก็ถอดเองถอดก็ เออเดินเลยหลังเอา บอกเขาเราข้างเขาเอาออกเลย
อืม นี่ ยายขยันเดินมากเลย <laughs> ทำให้แข็งแรงไวก็รักษาต่อเนื่องมา พอสมควรแล้วเป็นเดือนแล้ว นะก็อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง ก็มารักษา มารักษากี่ครั้งแล้วยายจำได้ไหม
สิบ ถึงสิบแล้วค่ะ
ถึงสิบแล้วเนาะ อืม จากที่นอนอยู่กับที่เลย ตอนนี้ประมาณ สิบครั้งนี้
สิบ
ก็
สิบสิบเอ็ดเดือนสิบเดือน
อืม ดีขึ้นเยอะ เดี๋ยววันนี้ก็ได้ดูแลกันต่อเนาะยาย อันนี้มายังไม่ได้รักษา
ไม่ห่วงไม่ห่วงไปรักษาที่ไหน
อืม
ไม่ห่วงไปตรงไหนอีก
อืม
ไปแต่เอายาประจำ
อืม
ใครว่าที่ไหนไม่ไป
อืมเขาชวนไปไหนไม่ไปแล้วมาแต่นี่เลย
ไม่ไปมาที่ที่ที่เดียว
เอ่อที่นี่ที่เดียว
แต่ชวนให้คนอื่นมาด้วย
อืมจ้ะ
คนอื่นก็จะมาด้วย
เอ่อคนอื่นจะมาด้วย